ติดตามกัน
ไหนดูซิมีใครเตรียมส่งสคสกันแล้วบ้าง การส่งสคสหรือบัตรอวยพรนั้นนะคะ ประเทศไทยรับวัฒนธรรมมาจากงานต่างประเทศ ซึ่งนิยมส่งบัตรอวยพรกันมาเป็นเวลากว่า 200 ปีเลย ตั้งแต่ราวศตวรรษที่ 18 หรือตรงกับปลายสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ บัตรอวยพรนี้ค่ะ ปรากฏในรูปแบบของบัตรเยี่ยมหรือ visiting card นั่นเองนะคะ เป็นบัตรกระดาษขนาดเท่าไพ่ค่ะ นิยมเขียนข้อความหรือพิมพ์รูปภาพต่างๆ ลงไปนะคะ เพื่อเยี่ยมเยียนกันในวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ต่อมาแพร่หลายไปในเทศกาลต่างๆนะคะ เช่นวาเลนไทน์คริสต์มาสนะคะ มีการส่งพิมพ์และส่งบัตรอวยพรกันอย่างแพร่หลายค่ะ และประเทศไทยของเราก็ได้รับอิทธิพลและถือเป็นประเพณีปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้เอง และพรุ่งนี้วันคริสต์มาสนะคะ น้องๆ ก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่เรานะคะ นิยมส่งการ์ดอวยพรด้วยนะคะ น้องๆ ก็อย่าลืมนะคะ ส่งการ์ดอวยพรให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนด้วยนะคะ ช่วงหน้ามีนิทานสนุกๆมาเล่าให้น้องๆฟังค่ะ ตอนนี้ไปสนุกกับการ์ตูนต่อเลยค่ะ